อันนี้จูนระบบแก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ เอ ซี นะครับ จูนแบบ real time นะฮะ ส่งงานครับ แจ๊ส GK คันนี้จูนแก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ เอ ซี Real Time นะฮะ คันนี้มี remap มาแล้วนะครับ ก็ จูนแก๊สไปก็ คนละเรื่องกันแน่นอน นะฮะ ขามาอย่างบางเลย เดี๋ยวดูขากลับ วิ่งยังไง GK แก๊ส แอล พี จี นะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่าง GK แก๊ส แอล พี จี ล้อสิบห้าท่อใบหนึ่งไป อ่ะไป อายน้ำมันที่ไหนล่ะ วิ่งขึ้นไปอายน้ำมันไหม โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ